หนึ่งร้อยเก้า ปีสถานีกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพง สถานีแห่งนี้เริ่มสร้างในช่วงปลายสมัยรัชกาลที่ ห้า หรือว่าปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ก่อสร้างแล้วเสร็จและเปิดใช้บริการอย่างเป็นทางการ โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงกระทำพิธีกดปุ่มสัญญาณไฟฟ้าให้รถไฟขบวนแรกเดินเข้าสู่สถานีกรุงเทพเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า หัวลำโพง ชื่อเรียกติดปากของสถานีกรุงเทพ เป็นหัวใจหลักของการคมนาคมทางรางของประเทศไทยมานับร้อยปี สถานีรถไฟแห่งนี้จึงเต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับทั้งด้านสังคมวิถีชีวิตผู้คน การคมนาคมขนส่งเศรษฐกิจการเมืองศิลปวัฒนธรรมสถาปัตยกรรม หัวลำโพงนั้นผ่านเรื่องราวมามากมายที่โดดเด่นนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของรถจักรผีสิงที่มีหัวรถจักร จี อี เค จำนวน หก คัน ทำขบวนเดินทางจากบางซื่อโดยไร้คนขับ พุ่งเข้าชนสถานีเมื่อเช้าวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งตัวรถนั้นประกอบไปด้วยหมายเลข สี่ศูนย์สองเก้า สี่ศูนย์สี่สอง สี่ศูนย์สี่สี่ สี่ศูนย์สี่สาม สี่ศูนย์ศูนย์หก และ สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ ตำนานรถจักรผีสิงก็ทำให้เกิดความเสียหายอย่างหนักและก็เป็นข่าวดังในปีนั้นและสุดท้ายของสถานีกรุงเทพหัวลำโพงก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หัวลำโพงก็ต้องประสบกับข่าวการรื้อสถานี ข่าวเตรียมนับถอยหลังปิดฉากอำลาหัวลำโพง ในปีนั้นหัวลำโพงเป็นปีที่ครบ หนึ่งร้อยห้า ปีพอดี การปิดครั้งนี้ก็เพื่อนำไปสู่การพัฒนาปรับเปลี่ยนบทบาทเป็นศูนย์กลางแหล่งช้อปปิ้งโรงแรมและอื่นๆ ซึ่งทางการรถไฟก็กำลังทบทวนแผนพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์แปลงใหญ่หลายแห่ง รวมไปถึงสถานีกรุงเทพหัวลำโพงแห่งนี้ด้วย ซึ่งก็ตอนนั้นเตรียมเสนอแบบการพัฒนาเสมือนจริงให้กระทรวงคมนาคมพิจารณา ซึ่งในส่วนการเดินรถก็จะหยุดให้บริการที่หัวลำโพงเช่นเดียวกัน และก็จะไปเปิดใช้สถานีกลางบางซื่อให้เป็นสถานีต้นทางปลายทางทั้งหมดในช่วงนั้น ในที่สุดแล้วการจะเปลี่ยนหัวลำโพงเป็นอย่างอื่นก็ทำไม่ได้ เมื่อกระแสวิพากษ์วิจารณ์และคัดค้านของสังคมนั้นเยอะแยะมากมายจนกระทั่งโครงการนี้ไปต่อไม่ไหว ยอมถอยกลับมาทบทวนนโยบายหยุดเดินรถไฟเข้าออกหัวลำโพงเหมือนเดิม ซึ่งเดิมนั้นก็ตั้งเป้าจะเริ่มหยุดเดินรถที่หัวลำโพงตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สุดท้ายก็กลับมาเดินรถเหมือนเดิมและสถานีกลางก็ยังไม่ได้เปิดใช้ในปีนั้น ตามแผนเดิมหากหยุดเดินรถทางภาครัฐก็จะมีความต้องการนำที่ดินไปพัฒนา นำที่ดินมาต่อยอดเชิงพาณิชย์เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดทุนสะสมด้วยที่มีอยู่มากมายในขณะนั้น กระนั้นการจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหัวลำโพงแบบหักดิบนั้นก็ไม่ใช่ง่ายๆ เมื่อกระแสสังคมนั้นรุนแรงมาก สุดท้ายก็ยังไม่ได้กระทำอะไร ปัจจุบันหัวลำโพงยังให้บริการรถไฟชานเมืองแล้วก็รถไฟธรรมดาอยู่ และเพื่อเป็นการต่อยอดหัวลำโพงให้เดินหน้าต่อไปให้ยังมีลมหายใจ ก็ยังมีการจัดกิจกรรมให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เข้าชม เพื่อเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของหัวลำโพง และก็ระบบขนส่งทางรางของไทย ให้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในระดับโลก หลังจากที่ผ่านมาก็ได้มีการจัดกิจกรรมที่ประสบความสำเร็จหลายกิจกรรมอย่างเช่น หัวลำโพง In Your Eyes และก็ที่โดดเด่นกว่านั้นก็คือ Unfolding Bangkok นะฮะที่จัดได้สวยงามและก็โดดเด่นเป็นการจัดงานแสงสีเสียงดนตรีได้รับการตอบรับจากประชาชนมามากมาย นักท่องเที่ยวต่างชาติ ปัจจุบันหัวลำโพงก็ยังนำรถจักรไอ้น้ำรุ่นเก่ารถไฟรุ่นเก่าหัวรถจักรรุ่นเก่ามาจอดโชว์จัดแสดงที่ ชานชาลาสามสี่ สี่ห้าเออสี่ห้าก็นำมาจอดแสดงอยู่ ใครที่ชื่นชมหรืออยากรำลึกภาพความหลัง ก็ยังไปได้หัวลำโพงยังให้บริการอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าไม่มีรถไฟทางไกล พวกรถเร็วรถด่วนรถด่วนพิเศษ แต่จะมีรถท่องเที่ยวที่ออกจากที่นี่ และที่นี่ ก็ยังคงไว้ซึ่งความทรงจำ หลายๆอย่างของผู้คนที่เติบโตมากับหัวลำโพง หรือว่าสถานีกรุงเทพ